สวัสดีครับมิสเตอร์เอภาพยนตร์มาอีกแล้วครับ นี้ก็ทำไฟอีกแล้วครับ ชุดนี้จะเป็นไฟ ไว้ติดข้างจอครับ ข้างจอนะครับ ยาวทั้งหมดสี่เมตรครับ สี่เมตรแบ่งเป็นสองท่อนครับ สองท่อนครับ ท่อนละสองเมตรครับ เวลาเก็บสามารถพับครึ่งได้ครับ นี่ครับ เวลาเก็บสามารถพับครึ่ง เวลาเราจะเก็บนะครับ เนี่ยครับ พับใส่บานพับไว้เรียบร้อยนะครับ ครับ ก็จะพับเป็นอย่างนี้ครับ เวลาพับ นะครับ ลักษณะการพับก็จะพับเข้าอย่างนี้ได้ครับ สะดวก แล้วก็ง่ายในการเก็บครับ แล้วก็เวลา เดี๋ยวเราจะใส่ ใส่ตะขอตรงนี้นะครับ ใส่ตะขอ ใส่ตะขอเข้าไปตรงนี้ ใส่ตะขอเข้าไป แล้วเวลา พนักงานเอาขึ้นไปติดข้างจอก็ เกาะเลยนะครับ เกาะตะขอเลย แล้วก็ปล่อยลงมา หย่อนลงมาได้ครับ ง่ายครับ ชุดนี้เป็นอลูมิเนียมทั้งชุดครับ แล้วก็ ยาวสี่เมตร สองท่อนครับ สองท่อน สองข้าง ซ้ายขวา ข้างจอหนังครับ นะครับ อันนี้จะเป็นสเต็ป สเต็ปไม่วิ่งตาม ไม่วิ่งตามจังหวะนะครับ อันนี้จะเป็นสเต็ปที่แบบกำหนดเองให้มันแตกต่างจาก จากไฟกระแทกตามจังหวะข้างล่างนะครับ อันนี้จะวิ่งแบบ วิ่งอิสระสวยงามครับ สามารถควบคุมความเร็วได้ครับ ควบคุมโหมดได้ เปลี่ยนโหมดได้ นะครับ ชุดนี้จะอยู่ที่ พร้อมใช้นะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทครับ สามารถใส่กับจอ สิบ เมตร แปด เมตร สิบสอง เมตร สิบสอง เมตร สิบ เมตร แปด เมตร แขวนได้หมดครับ ใส่ได้ครับ นะครับ สนใจก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาประกอบ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ เราวันนี้ประกอบ เมื่อวานประกอบรางเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่ ใส่บานพับเข้าไปเรียบร้อย นะครับ ยึดบานพับเข้าไปสวยงามนะครับ เวลาเก็บมันจะได้ง่ายนะครับ พับลงก็จะเป็นท่อนละสองเมตร สองท่อน ครับ เวลาเรา ขยายออกก็จะเป็นสี่เมตร สะดวกง่ายเบา ง่ายต่อการเก็บรักษาครับ ครับรางอลูมิเนียมครับ วัสดุอย่างดีครับ นะครับ เดี๋ยวเราติดตามครับ เดี๋ยววันนี้จะติดไฟลง นะครับ รอดูตอนเสร็จว่าจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็ติดเสร็จไปแล้วครับ ติดเสร็จไปแล้วชุดหนึ่งนะครับยังเหลืออีกชุดหนึ่งครับ พอเรา เอาไฟใส่ลงในรางเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาประกอบกันอีกทีนะครับให้มาต่อสายไฟกันอีกที นะครับอันนี้ ใส่ลงไปแล้วหนึ่งชุด อีกชุดหนึ่งครับ นี่ครับ ต้องรอดูว่าขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เผื่อเผื่อเรา เผื่อเราพับรางนะครับเผื่อเราพับรางนิดนึง แล้วเราพับไปสายก็จะได้ไม่ขาด ครับ เดี๋ยวก็ติด เอาไฟลงอีกชุดหนึ่งครับก็จะได้ ประกอบสายต่อสายไฟ ให้มันเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เอาไฟใส่รางเรียบร้อยเลยครับต่อสายเชื่อมต่อ นะครับ ส่วนที่ มันไม่พอครับก็ต่อเพิ่มขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคู่หนึ่งครับ ท่อนละสี่เมตรครับ ท่อนละสี่เมตรตอนนี้ไฟลงรางเรียบร้อยแล้วครับ เหลือต่อสายครับ ก็เดี๋ยวไปต่อสาย ตรงด้านท้ายอีกนิดนึงครับ ตรง ข้อต่อตรงกลางเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวทำ ด้านล่างครับติด ทำข้อ เดี๋ยวทำข้อต่อด้านล่างครับ นะครับส่วนนี้ครับ ไฟก็จะประมาณนี้ครับสูงสี่เมตรครับ สูงสี่เมตรสองท่อนนะครับสวยงามครับ เดี๋ยวรอทำด้านล่างอีกทีนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ทดสอบกันแล้วครับ ไฟครับ เปลี่ยนโหมดได้ครับ สามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับ ครับอันนี้ผมเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนโหมดให้ดูนะครับ อันนี้เป็นสีเขียวล้วน นะครับ เป็นดาวตกแบบสีเขียวล้วน เป็นโหมดเป็นสีน้ำเงินล้วนครับ นะครับ ดาวตกแบบสีน้ำเงินล้วน แต่ผมกดให้พุ่งขึ้นบนนะครับ ดาวเหมือนดาวพุ่งขึ้นบน เปลี่ยนเป็นสีม่วง นะครับ อันนี้สีออกเขียวๆเหลืองๆหน่อย ครับ สีฟ้า อันนี้สีขาว สีขาวนี่ก็จะจะจะกินไฟหน่อยนะครับ จะสว่างทุกดวง นะครับ สวยงามครับ ส่วนใหญ่โหมดที่ชอบใช้ก็จะก็จะเป็นดาวตกแบบพุ่งขึ้นครับ นะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ใส่จอ สิบเมตร สิบสองเมตร แปดเมตร ชุดนี้อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ครับ สนใจสั่งได้ครับ ที่ มิสเตอร์เอภาพยนตร์ครับ นะครับ พร้อมใช้งานเลยครับ ชุดนี้ นะครับ กลางคืนก็จะสวยกว่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สนใจก็ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง ครับ สวยงามครับ